นิทานเรื่อง แม่ตุ่นกับลูกตุ่น แม่ตุ่นตัวหนึ่งเพิ่งคลอดลูกออกมาไม่กี่วัน ลูกตุ่นเพิ่งจะลืมตามองเห็นอะไรก็ไม่ชัด แต่มันชอบพูดโอ้อวดกับแม่ว่า แม่จ๋า หนูมองเห็นแล้วนะ เห็นชัดด้วย แม่ตุ่นประหลาดใจและไม่เชื่อว่าลูกจะมองเห็นได้เร็วขนาดนี้ จึงหาวิธีทดสอบลูกของตน โดยนำกำยานที่มีลักษณะเป็นก้อนๆ มีกลิ่นฉุนมาทดสอบลูก เธอวางกำยานตรงหน้าลูกแล้วถามว่า ไหนลูกลองบอกแม่สิจ๊ะ สิ่งนี้มันคืออะไร ลูกตุ่นมองไม่เห็นและไม่ได้กลิ่น จึงตอบมั่วๆไปว่า ก้อนหินไงล่ะจ๊ะแม่ เมื่อลูกตอบผิด แม่ตุ่นจึงสอนลูกว่า ลูกจ๋า นอกจากตาของลูกจะมองไม่เห็นแล้ว จมูกของลูกก็ยังไม่ได้กลิ่นอีกด้วยนะ ทีหลังอย่าโกหกอีกนะจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพูดโอ้อวดความสามารถเกินจริง นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า วันหนึ่ง กระต่ายป่าหัวเราะเต่าว่าขาสั้น และเดินเชื่องช้า เมื่อเต่าได้ยินจึงท้าทายกลับไปว่า ถึงเจ้าจะวิ่งเร็ว แต่ข้าคิดว่าถ้าเราลองมาแข่งกัน ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าได้แน่ๆ แต่กระต่ายป่ากลับมั่นใจว่า เต่าไม่มีทางเอาชนะมันได้แน่นอน มันจึงตอบตกลง โดยให้สุนัขจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน เมื่อถึงวันแข่งขัน กระต่ายป่ากับเต่าก็มาวิ่งแข่งกัน เต่าค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้า แต่สม่ำเสมอและไม่หยุดพัก ส่วนกระต่ายป่าวิ่งนำเต่าไปไกลมาก ก็ชะล่าใจคิดว่าถ้างีบหลับสักครู่ เต่าก็คงยังตามมาไม่ทัน จนเวลาผ่านไป กระต่ายป่าสะดุ้งตื่น มองซ้าย มองขวาไม่เห็นเต่าเลย จึงรีบวิ่งอย่างสุดแรง แต่ก็ช้าไปเสียแล้ว เต่าได้มาถึงเส้นชัยก่อน และกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น นิทานเรื่อง ลูกหมูกับสองสหาย ลูกหมูตัวหนึ่งถูกนำมาเลี้ยงรวมไว้ในคอกเดียวกันกับแพะและแกะ เช้าวันหนึ่ง ชาวนาเข้ามาจับลูกหมู มันส่งเสียงร้องและดิ้นหนีสุดชีวิต จนแพะกับแกะรำคาญจึงพูดเหน็บแนมลูกหมูว่า พวกเราถูกจับไปต้องหลายครั้ง ไม่เห็นจะต้องส่งเสียงร้องเหมือนเจ้าที่เพิ่งโดนจับครั้งแรกเลย เมื่อลูกหมูได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า มันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เวลาที่พวกเจ้าโดนจับไป อย่างมากก็แค่โดนตัดขนหรือรีดนมเท่านั้น แต่ถ้าหากข้าโดนจับไปก็คงจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาหรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องเดียวกันอาจส่งผลกระทบต่อคนแต่ละคนไม่เท่ากัน นิทานเรื่อง ดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรย ณ สวนแห่งหนึ่ง มีดอกบานไม่รู้โรยและดอกกุหลาบปลูกอยู่ติดติดกัน ดอกบานไม่รู้โรยกล่าวชมดอกกุหลาบว่า เจ้าเป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก ข้าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมนุษย์ทั้งหลายถึงชอบเจ้า ข้าอิจฉาในความงามของเจ้าเหลือเกิน ดอกกุหลาบได้ยินเช่นนั้น ก็ตอบดอกบานไม่รู้โรยด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยว่า ความงามของฉันมันเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น อีกไม่นานกลีบก็จะเหี่ยวเฉาและร่วงลงสู่ดินไปในที่สุด แต่เจ้าสิยังคงสีสันสดใสอยู่เสมอ แม้จะถูกเด็ดไปก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่เราเห็นว่าดีกว่า อาจจะไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป นิทานเรื่อง แม่ไก่ตาบอด ณ บ้านหลังหนึ่ง มีแม่ไก่อาศัยอยู่สองตัว ตัวหนึ่งตาดี ส่วนอีกตัวหนึ่งตาบอดสนิท ในแต่ละวัน แม่ไก่ตาบอดจะออกคุ้ยเขี่ยพื้นดิน เพื่อหาอาหารอย่างขยันขันแข็ง ส่วนแม่ไก่ตาดี เอาแต่อยู่เฉยๆ ไม่เคยออกไปไหนไกล เพราะกลัวว่าเท้าอันอ่อนนุ่มทั้งสองข้างจะหยาบกร้าน แม่ไก่ตาดีใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ด้วยการคอยจิกกินผลไม้ที่แม่ไก่ตาบอดเพียรพยายามหามา แต่มันก็ต้องมีชีวิตอยู่อย่างไร้ค่า เพราะไม่สามารถหาอาหารเลี้ยงตัวเองได้นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีร่างกายพิการ หากมีความขยัน ก็มีคุณค่ามากกว่าคนปกติที่ไม่รู้จักทำมาหากิน นิทานเรื่อง ชาวประมงกับปลาหมึกยักษ์ วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวประมงคนหนึ่งต้องออกเรือไปหาปลาเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แต่การจับปลาในฤดูหนาวถือเป็นเรื่องยาก ในระหว่างที่เขารอปลามาติดเบ็ดนั้น ก็มีปลาหมึกยักษ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ชาวประมงพูดขึ้นว่า ถ้าข้ากระโดดลงไปจับเจ้าในทะเล ข้าคงต้องหนาวตายแน่ๆ แต่ถ้าหากข้าไม่ลงไป ลูกๆของข้าก็คงจะหิวตายเหมือนกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ลูกคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพ่อแม่ นิทานเรื่อง ลูกแกะโง่ ลูกแกะตัวหนึ่ง เดินหลงฝูงพลัดตกลงไปในบ่อน้ำมัน กว่ามันจะขึ้นมาจากบ่อได้ ขนของมันก็เปียกชุ่มไปด้วยน้ำมันหมดแล้ว ขณะที่มันกำลังเดินกลับไปหาฝูง ประกายไฟจากคบเพลิงที่มีคนจุดทิ้งไว้ ก็กระเด็นมาติดขนของมัน จนเกิดเป็นลูกไฟเล็กๆ มันเที่ยววิ่งไปอวดแกะตัวอื่นว่า ไฟบนตัวของข้ามันให้แสงสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์เสียอีก ทันใดนั้น ลมพัดแรงขึ้นทำให้ลูกไฟบนตัวมันลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว ลูกแกะจึงถูกไฟคลอกตาย เมื่อเจ้าของมาเห็นร่างของมันจึงพูดขึ้นว่า ชาติหน้า เจ้าจงไปเกิดเป็นดาวลูกแกะก็แล้วกันนะ จะได้มีแสงสว่างในตัวเองสมใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เพราะมันจะเป็นภัยร้ายต่อตัวเองในภายหลัง นิทานเรื่อง ชายขี้เกียจ ชายคนหนึ่งมีนิสัยเป็นคนเกียจคร้านมาก ต่อให้มีสิ่งดีๆเข้ามากองอยู่ตรงหน้า เขาก็ยังขี้เกียจที่จะหยิบขึ้นมา วันหนึ่ง เทพเจ้าอยากทดสอบดูว่า ชายคนนี้จะเกียจคร้านมากเพียงใด ท่านจึงนำความโชคดี ใส่ไว้ในกะละมังใบหนึ่ง แล้ววางไว้ตรงหน้าเขา ปรากฏว่าเขาก็ไม่สนใจแม้แต่น้อย แถมยังเหยียบลงไปในกะละมัง จนความโชคดีกระเด็นหายไปอีก เทพเจ้าเห็นความขี้เกียจของชายคนนี้ จึงได้แต่พูดว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็เป็นคนโชคร้ายไปตลอดก็แล้วกันนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจไม่เคยนำพาสิ่งที่ดีมาให้ นิทานเรื่องหมีกับสุนัขจิ้งจอก วันหนึ่ง สัตว์ป่าทั้งหลายออกมาพบปะพูดคุยกัน ทุกตัวต่างก็พยายามเล่าถึงความดีของตนเอง หมีตัวหนึ่งเล่าให้สัตว์ตัวอื่นๆฟังว่า ข้าเป็นผู้ที่มีความเมตตามากที่สุด เพราะข้าไม่เคยกินมนุษย์ที่ตายแล้วเลยสักครั้ง สุนัขจิ้งจอกได้ยินจึงหัวเราะแล้วพูดว่า โอ้ แสดงว่าเจ้ากินเฉพาะคนที่ยังหายใจอยู่นะสิ อย่างนั้นก็ยิ่งแย่กว่ากินคนที่ตายแล้วเสียอีก แล้วอย่างนี้จะเรียกว่ามีความเมตตาได้อย่างไร พูดจบมันก็เดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรมีเมตตาต่อผู้อื่น เมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ทำเมื่อเขาได้ตายจากไปแล้ว นิทานเรื่อง นกในกรงกับค้างคาว นกตัวหนึ่ง มักจะชอบส่งเสียงร้องเพลงอยู่ในกรงริมหน้าต่างเป็นประจำ และมันก็จะร้องเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น คืนหนึ่ง ค้างคาวบินมาเกาะห้อยหัวอยู่ข้างๆ แล้วเจ้าค้างคาวก็ถามว่า ทำไมเจ้าถึงส่งเสียงร้องเฉพาะตอนกลางคืนล่ะ เจ้านกตอบว่า เพราะเมื่อก่อนข้าร้องเพลงแต่ตอนกลางวัน จึงทำให้พวกมนุษย์จับได้ จากนั้นข้าจึงไม่เคยคิดจะส่งเสียงร้องในตอนกลางวันอีกเลย เจ้าค้างคาวได้ยินเช่นนั้นจึงตอบว่า ตอนนี้เจ้าจะร้องเพลงเวลาไหนก็คงมีค่าเท่ากัน เพราะถึงอย่างไรเจ้าก็ต้องอยู่ในกรงอยู่ดี หากเจ้าคิดได้ตั้งแต่ทีแรก เจ้าก็คงไม่ต้องมาอยู่ในกรงแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การป้องกันก่อนเกิดปัญหา ย่อมดีกว่ามาคิดแก้ปัญหาได้เมื่อสายไป